ได้ทำเล นั่งหันหน้า ตรงกับบันไดเลื่อน ผู้คนก็ เดิน เดินขึ้นมา แล้วก็เดินไป เดินไป หาของ ที่จริงวงการพระเครื่อง มันไม่น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของ ธุรกิจ ในประเทศไทยหรอกนะ แต่ณที่นี้ มันก็คลาคล่ำไปด้วย คนที่มุ่งตรง แต่ที่จริงคนขายเนี่ยมันมาก แล้วก็คนขาย ที่นั่งนั่งอยู่ก็ต้องเดินซื้อ ก็ ถึงจะอยู่ได้ ถ้ามีแต่คนขาย ไม่มีคนซื้อ มันก็ไปไม่ได้ นั่งจนจะเที่ยงแล้ว ยังไม่ได้ขาย แต่ไปนั่งข้างหน้า เอ่อ ข้างใน ข้างใน นั่งข้างๆโต๊ะ ของ อีกคนหนึ่ง แป๊บเดียวขายได้แล้ว หมื่นสามพันห้าร้อย ขายให้เขานะ สรุปแล้วก็คืนตังค์ให้กับเจ้าของพระหมื่นบาท คนขาย นั่ง นั่งชิวๆได้ไปสามพันห้า คนดู ก็ส่องดูไม่นาน ก็ตัดสินใจซื้อไม่นาน จะต่างกับ พระองค์ ราคาถูกๆ บางที ขายก็ยาก คนกว่าจะตัดสินใจซื้อก็ยาก แต่ พระ แท้ราคาสูง คนขายก็ต้องระมัดระวัง กลัวหาย แล้ว ถ้า ถือครองไว้นานๆ มันก็ใช่ว่าจะดี เพราะว่าทุนมันจมเยอะ ถ้าเทียบอัตราส่วนแล้ว ของแท้ๆที่แพงๆเนี่ย มัน นานก็แต่นานก็ไม่ดี แต่บางที บางที ยิ่งไว้นาน ก็ได้ราคามันแล้วแต่ คนถือครองนั้น สายป่านยาวปานใด ต่างก็ทยอยกันขึ้นมา และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ต้องดื่ม กาแฟ เรื่องกาแฟ ก็ไปรอดบางทีเช้า ก็ต้องดื่มกาแฟก่อน ถัดจากร้านกาแฟก็เป็น หมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่าง ก็ยังเจอ มุม มุมนู้นที่มองไกลๆนู่น หลวงปู่ทวดนู่นทางโน้น ยัง ตู้บริจาคยังถูกยกไปได้ เหลือเขาก็เอาตู้ใหญ่มาตั้ง ที่จริงในนี้ รูปหล่อ ขนาดใหญ่ของหลวงปู่ทวดเนี่ย มีสององค์ องค์นั้นจะใหญ่กว่าเพื่อน ก็ต้องทำใจให้สบายในทุกวัน เมื่อวาน หงุดหงิด ก็ต้อง ให้หงุดหงิดนานไม่ได้ นอนหลับพักผ่อนมันก็คลาย หายหงุดหงิด